สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องคนริมโขง Channel นะครับผม อืม พามาชมบรรยากาศนะครับ ริมโขง ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ นะครับผม ตอนนี้เรายืนอยู่ ริมฝั่งข้างบนนะครับ เป็นศาลานะครับ เราก็เลยมองว่า น้ำไม่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วน้ำขึ้นนะครับผม น้ำขึ้นสูงนะครับ นะฮะ ขยะลอยมาตามน้ำนะ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับผม หลายลูกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายของมู่หลานนะครับ อย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้ ประกาศแจ้งเตือน นะครับ สำหรับพายุมู่หลานที่ เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผม แล้วก็จะมีพายุลูกอื่นๆตามมาอีกนะครับ ส่งผลทำให้ แม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติเนี่ยน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ แม่น้ำสาขานะครับ ไหลลงมาสู่น้ำโขง แล้วก็เขื่อนต่างๆ ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะครับ ก็เลยกลายเป็น มวลรวม จาก น้ำจากแหล่งต่างๆนะครับผม นะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ ลงมา อ่า กับผิวน้ำเลยนะครับผม อันนี้เป็นน้ำโขงนะครับ ปริมาณน้ำนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับชะล่าใจไม่ได้นะครับจะต้อง คอยระมัดระวังนะครับเพราะว่า พายุก็เข้าหลายลูกแล้วก็ น้ำจากแหล่งต่างๆนะครับ ดูครับน้ำวนเป็นคลื่นๆเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม น้ำมาเป็นคลื่นๆเลยตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือสภาพน้ำโขงตอนนี้นะครับผม ไหลแรงนะครับไหลเร็วนะครับผม ก็ผมก็ เอ่อถ่ายไปด้วยแล้วก็ต้องระวังน้ำเข้ามือ <laughs> มือถือนะครับ โดนกล้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือน้ำตรง ชาวบ้านเขาก็ มาใส่ตะข่ายดักปลานะครับ ทำมาหากินนะครับ ทางโน้นเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเรือนะครับของชาวบ้าน เดี๋ยวช่องฟ้าใสก็ไปพักไปพากกันทีหลังนะ นะครับเพื่อนๆดูน้ำคลื่นน้ำแรงนะครับเป็นวนนะครับ ลักษณะแบบนี้น้ำไหลแรงครับเพื่อนๆ นะครับดูครับ เป็นคลื่นมาเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ระหว่างสำหรับคนที่ ต้องออกไปหาปลานะครับ หรือทำการเกษตรอยู่กลางลำแม่น้ำโขงที่เป็นเกาะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ยังไงชาวลุ่มน้ำโขงนะครับจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ยัง ไปนะครับมีปลาติดตรงนั้นนะครับเพื่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับมีปลาติดตะข่ายนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปลาติดตะข่ายของชาวบ้านนะครับ เห็นไหม เนี่ยตัวปลา
ไหน อ๋อ นั่นไงเสือ
นะครับตัวใหญ่เลยนะนะ ปลา ก็ทำมาหากินนะครับผม ชาวบ้านก็ทำมาหากินเป็นธรรมดานะครับ ใส่ ลุยกันเลยนะครับเหยียบน้ำกันเลยนะสดๆนะครับดู ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูสภาพน้ำโขง เมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนตรงศาลานะครับ มันมองลงเพราะมันสูงนะครับ มองลงมาก็เลยเหมือนเห็นว่า เอ่อ น้ำโขงไหลไม่ได้แรงนะครับ น้ำไม่ได้ขึ้น จริงๆแล้วขึ้นนะครับ สูง แต่การสร้างเขื่อนเดี๋ยวนี้เขาจะทำให้ขอบเขื่อนสูงนะครับ เพื่อนๆ จะได้เวลาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชาวบ้านเขาก็อยู่ตรงขอบเขื่อนนะครับ จะสูงกว่าในหมู่บ้านนะครับ ผมจะย้ายมุมไปอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยกัน อันนั้นฝั่งลาวนะครับเพื่อนๆดูครับ ถ่ายไปฝั่งลาวเลยนะครับ นี่ฝั่งลาวกำลังเผาอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวย้ายไปอีกมุมหนึ่งครับเพื่อนๆตามมาครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้ว โอ้ย ขึ้นภูเขาครับ เอาไปแล้วครับผม มาอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงกลางๆหัดแห่ ตอนนี้ฟ้าก็ร้อง ก็อยากจะเอาภาพบรรยากาศจริงนะครับ สัมผัสกับน้ำมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนะครับ นี่ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ พายุนะครับผมบางปีนะครับ อ่า หัดแห่นี่ท่วมมิดนะครับเป็นยังไงยังไงบ้างครับ ทางบ้านเพื่อนๆ ทางจังหวัดทางภาคต่างๆ มาลงคลิปให้ชมด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีนะฝนตกแรงมากนะครับ ผมก็ออกจากบ้านว่าจะถ่ายคลิป แต่ว่าไม่ได้เอาร่มไปนะครับ ก็เลยได้หยุดหลบฝนก่อนที่บ้านญาตินะครับ เนี่ยผักตบชวาก็ไหลมา ถ้ากิ่งเศษไม้ผักตบชวาเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆขอนไม้ ถ้ามีไหลมาแบบนี้แสดงน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นน้ำ ทะลักมาจาก แหล่งน้ำต่างๆมารวมที่น้ำโขงนะครับ นะครับ ไหลมาค้างตรงนี้ด้วยสิ ผักตบชวานะครับ ซัดเข้าฝั่งมาตรงนี้ด้วยมีดอกด้วยเพื่อนๆ นะฮะ บรรยากาศสดๆนะครับเพื่อนๆที่นครพนมที่อำเภอธาตุพนมนะครับตำบลน้ำก่ำ ที่มองเห็นก็คือหาดแห่นะครับ เป็นเกาะกลางลำแม่น้ำโขงซึ่งมีชายหาด ทางโน้นนะครับ ตกหน้าแล้งมาจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ น้ำขึ้นนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ระมัดระวังนะครับพายุก็มาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ